สวัสดีค่ะ โอไฮโอคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงผ้าคาดเอวญี่ปุ่นกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงชื่อผ้าคาดเอวของญี่ปุ่นแล้วเนี่ย คนไทยอย่างเราเนี่ยก็คงอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะ หรือว่าไม่ค่อยได้ใช้กัน หรือว่าไม่ค่อยเห็นกันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาจะรู้จักกันดีแล้วก็ใช้กันมาอย่างเนิ่นนานแล้วค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของผ้าคาดเอวญี่ปุ่นที่มีมากกว่าการเป็นแค่ผ้าคาดเอวค่ะ และชื่อเรียกของเขานะคะก็คือ HARAMAKI ค่ะ ผ้าคาดเอวแบบนี้นะคะ เขาจะใช้ป้องกันความหนาวเย็นและสร้างความอบอุ่นให้กับบริเวณหน้าท้องของเราค่ะ ซึ่งสาวๆที่ญี่ปุ่นเขาก็ใช้กันเยอะมากเลยนะคะ เขาถึงมีลายน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ซึ่งสาวๆญี่ปุ่นนะคะ เขาจะนิยมใส่กันในเวลาที่เป็นช่วงฤดูหนาวหรืออากาศเริ่มหนาวเย็นลงแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศที่หนาวเย็นลงนี้นะคะ จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเราเนี่ยลดลงและเป็นสาเหตุของความไม่สบายต่างๆ อาจเกิดขึ้นตามมาได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เขาจึงใส่ผ้าคาดเอวนี้เพื่อทำให้ร่างกายเราอบอุ่นขึ้นค่ะ และอาการปวดเมื่อยเอวก็บรรเทาลงไปได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวเองแล้วนะคะ เมื่อเห็นผ้าคาดเอวนี้ขายที่ญี่ปุ่นแล้วดีใจมากค่ะว่าญี่ปุ่นมีสิ่งนี้ด้วยเหรอ เพราะเราตามหามากในเมืองไทยแต่เมืองไทยไม่มีขายนะคะ เพราะตัวเองเป็นคนขี้หนาวนะคะ อยู่ไทยจึงต้องการหาอะไรที่มาเพิ่มความอบอุ่นช่วงบริเวณเอวหรือหน้าท้องของเราค่ะ ซึ่งที่ประเทศไทยนั้นก็หายากเหลือเกินนอกจากถุงน้ำร้อนนั่นเองนะคะ และประโยชน์ของผ้าคาดเอวแบบ HARAMAKI นี้นะคะ นอกจากจะป้องกันความเย็นและทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นแล้วนะคะ เขายังบรรเทาอาการปวดหลังและไหล่ที่มีอาการตึงด้วยค่ะ บรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้นะคะ และผู้หญิงที่เตรียมตัวตั้งครรภ์นะคะ เขาบอกว่าควรใส่เพื่อให้บริเวณหน้าท้องเนี่ยมีความอบอุ่นและช่วยเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ได้มากกว่าร่างกายที่เย็น อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่เขาอยากให้มดลูกเราอบอุ่นนะคะ โอกาสการตั้งครรภ์ก็จะเยอะขึ้นค่ะ หรือในศาสตร์การแพทย์ของจีนนะคะ ก็คือมีความเป็นหยินและหยาง คือผู้หญิงต้องอบอุ่น ผู้ชายต้องเย็นอะไรประมาณนี้ค่ะ ผ้าคาดเอวนี้นะคะ ก็ยังช่วยไดเอทได้ด้วยนะคะ ซึ่งเมื่ออุณหภูมิร่างกายเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาจะทำให้กระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกายเราเนี่ยดีขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ช่วยการไหลเวียนของเลือดและน้ำเหลือง เมื่อระบบการไหลเวียนของเลือดน้ำเหลืองดีเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรง เนื่องจากมีภูมิคุ้มกันหรืออิมมูนเนี่ยของร่างกายที่ดีนะคะ ส่งผลให้ผิวพรรณดีปลอดโรคได้อีกด้วยนะคะ ช่วยป้องกันท้องเสียหรือท้องผูกได้ค่ะ ก็การที่เราทำให้หน้าท้องของเราเนี่ยนะคะ มีความอบอุ่น ก็จะส่งผลดีหลายๆด้านให้กับร่างกายของเรานะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็รวมไปถึงลำไส้ของเราด้วยค่ะ และเมื่อระบบขับถ่ายของเราดีนะคะ ผิวพรรณก็จะดีผ่องใสเปล่งปลั่งตามมาด้วยเช่นกันค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์ของผ้าคาดเอวแบบญี่ปุ่นนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า HARAMAKI ค่ะ ถ้าใครนะคะที่มาอยู่ญี่ปุ่นหรืออยู่เมืองไทยแล้วเจออากาศหนาวๆ ก็ลองหาผ้าคาดเอวแบบนี้มาใช้กันดูนะคะ ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ